โลกตกอยู่ภายใต้ภัยคุกคามมากมายหลายด้าน อย่างแรกสุด โลกกำลังเล็กเกินไปสำหรับเรา ทรัพยากรทางกายภาพกำลังหดหายในอัตราที่เร็วเกินไป เรามอบของขวัญมรณะให้แก่โลกในรูปของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ อุณหภูมิที่เพิ่มสูงขึ้น การลดลงของแผ่นน้ำแข็งขั้วโลก การตัดไม้ทำลายป่า จำนวนประชากรที่มากเกินไป โรคร้าย สงคราม การขาดแคลนน้ำและการไล่ล่าสัตว์ชนิดต่างๆ ทั้งหมดล้วนเป็นปัญหาที่แก้ไขได้แต่ยังคงไม่ได้รับการแก้ไข ภาวะโลกร้อนเกิดจากน้ำมือของเราทุกคน เราต้องการรถยนต์ การเดินทางและสภาพความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ปัญหามันอยู่ตรงที่ว่ากว่าคนจะตระหนักว่าเกิดอะไรขึ้นทุกอย่างอาจจะสายเกินไปแล้วขณะเรากำลังก้าวเข้าสู่ยุคนิวเคลียร์ที่2และช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เป็นอีกครั้งที่นักวิทยาศาสตร์มีความรับผิดชอบสำคัญในการแจ้งข้อมูลให้แก่สาธารณชน และมอบข้อเสนอแนะแก่บรรดาผู้นำถึงหายนะที่มนุษยชาติกำลังเผชิญ อันตรายของอาวุธนิวเคลียร์และผลทำลายล้างอันน่าสะพรึงกลัว เรากำลังเรียนรู้ว่ากิจกรรมของมนุษย์และเทคโนโลยีส่งผลต่อระบบภูมิอากาศจนอาจทำให้ชีวิตบนโลกต้องเปลี่ยนไปตลอดกาล ในช่วงเวลาที่โลกของเรากำลังเผชิญวิกฤตสิ่งแวดล้อมอย่างต่อเนื่อง อันตรายอยู่ตรงที่ภาวะโลกร้อนอาจจะปรับรับสภาพของมันเอง ถ้านั่นไม่ได้เกิดขึ้นไปแล้ว การละลายของแผ่นน้ำแข็งที่อาร์กติกและแอนตาร์กติกทำให้พลังงานแสงอาทิตย์ที่สะท้อนกลับสู่อวกาศลดน้อยลงส่งผลให้อุณหภูมิบนโลกยิ่งเพิ่มมากขึ้น การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศอาจปลิดชีวิตป่าแอมะซอน รวมถึงป่าฝนอื่นๆ และทำลายหนทางสำคัญในการขจัดคาร์บอนไดออกไซด์ออกจากบรรยากาศ อุณหภูมิของน้ำทะเลที่สูงขึ้นอาจทำให้เกิดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ปริมาณมาก ทั้งสองปรากฏการณ์ดังกล่าวนี้จะยิ่งทำให้ปรากฏการณ์เรือนกระจกทวีความรุนแรง และภาวะโลกร้อนก็จะยิ่งร้ายแรงขึ้น พวกมันสามารถทำให้ภูมิอากาศของโลกกลายเป็นเหมือนดาวศุกร์ นั่นคือร้อนระอุและฝนตกเป็นกรดกำมะถัน โดยมีอุณหภูมิสูงถึง 250 องศาเซลเซียส ชีวิตมนุษย์ไม่อาจดำรงอยู่ได้ เราอาจปิดหูปิดตาแล้วไม่คิดอะไรก็ได้ ในอดีตเมื่อเราต้องเผชิญหน้ากับวิกฤตการณ์คล้ายๆกัน ก็มักจะมีดินแดนอื่นให้ยึดครอง โคลัมบัสทำเช่นนั้นในปีค.ศ. 1492 เมื่อเขาค้นพบโลกใหม่ แต่ในปัจจุบันนั้นไม่มีโลกใหม่ให้ค้นพบแล้ว ไม่มียูโทเปียอยู่ใกล้ๆ เรากำลังขาดแคลนพื้นที่ และทางออกเดียวของเรานั่นก็คือโลกอื่น จักรวาลเต็มไปด้วยความรุนแรง ดาวฤกษ์กลืนกินดาวเคราะห์ ซูเปอร์โนวายิงรังสีมฤตยูไปในอวกาศ หลุมดำชนกันเอง และหมู่ดาวเคราะห์วิ่งพล่านด้วยความเร็วหลายร้อยไมล์ต่อวินาที จริงอยู่ค่ะทั้งหมดนั้นอาจทำให้อวกาศดูไม่น่าพิสมัย แต่จริงๆแล้วพวกมันคือเหตุผลสำคัญว่าทำไมเราถึงควรท่องไปในอวกาศแทนที่จะอยู่แค่บนโลก ภัยจากดาวเคราะห์น้อยพุ่งชนโลกเป็นภัยที่เราป้องกันไม่ได้ เชื่อกันว่าครั้งสุดท้ายที่เกิดการชนกันครั้งใหญ่เมื่อประมาณ 66 ล้านปีก่อน เป็นเหตุผลให้ไดโนเสาร์สูญพันธุ์ และมันจะเกิดขึ้นอีกครั้ง นี่ไม่ใช่นิยายวิทยาศาสตร์ กฎของฟิสิกส์และหลักความเป็นไปได้รับประกันว่ามันจะต้องเกิดขึ้นอีกอย่างแน่นอน ในทางหนึ่งเผ่าพันธุ์มนุษย์จำเป็นต้องปรับปรุงคุณภาพร่างกายและจิตใจเพื่อจะดำรงอยู่ได้ในโลกที่กำลังทวีความซับซ้อนขึ้น และเผชิญความท้าทายใหม่ๆ เช่นการท่องอวกาศ นอกจากนี้มนุษย์ยังต้องเพิ่มความซับซ้อนของตนเองอีกด้วย หากจะรักษาระบบชีวภาพให้ล้ำหน้ากว่าระบบอิเล็กทรอนิกส์ ณ ตอนนี้คอมพิวเตอร์มีข้อได้เปรียบในด้านความเร็วแต่ยังปราศจากปัญญา แต่นั่นไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจเพราะคอมพิวเตอร์ในปัจจุบันมีความซับซ้อนน้อยกว่าสมองของไส้เดือน ซึ่งมีขีดจำกัดเรื่องปัญญาความคิดอย่างมาก แต่หลักๆแล้วคอมพิวเตอร์จะเป็นไปตามกฎของมัวร์ ที่ว่าความเร็วและความซับซ้อนจะเพิ่มขึ้น2เท่าทุก 18 เดือน แต่การเติบโตในลักษณะนี้ไม่สามารถจะดำรงอยู่ตลอดไปได้ อันที่จริงมันเริ่มเติบโตช้าลงแล้ว อย่างไรก็ดีความก้าวหน้าของคอมพิวเตอร์จะยังดำเนินต่อไปจนกระทั่งมันมีความซับซ้อนคล้ายกับสมองของมนุษย์ คนบางคนเชื่อว่าคอมพิวเตอร์ไม่มีวันจะบรรลุปัญญาความคิดที่แท้จริง ไม่ว่ามันจะหมายถึงอะไรก็ตาม แต่สำหรับสตีเฟน ฮอว์กิงเขาบอกว่า ถ้าโมเลกุลเคมีที่ซับซ้อนมากสามารถทำงานในตัวมนุษย์ทำให้เรามีปัญญาความคิดได้ วงจรอิเล็กทรอนิกส์ที่ซับซ้อนพอๆกัน ก็น่าจะสามารถทำให้คอมพิวเตอร์แสดงออกทางปัญญาได้เช่นกัน และถ้าพวกมันมีปัญญาก็จะสามารถออกแบบคอมพิวเตอร์ให้ซับซ้อนและมีปัญญามากขึ้นไปอีกได้ เรากำลังประมาทเลินเล่อและเพิกเฉยต่ออนาคตของเราบนดาวเคราะห์โลก ตอนนี้เราไม่มีที่อื่นให้ไป แต่มองในระยะยาวเผ่าพันธุ์มนุษย์ไม่ควรเก็บไข่ทั้งหมดไว้ในตะกร้าใบเดียว หรือบนดาวเคราะห์เพียงดวงเดียว หวังแค่ว่าเราจะไม่ทำตะกร้าตกก่อนค้นพบหนทางหนีออกจากโลกได้ แต่โดยธรรมชาติแล้วมนุษย์เราเป็นนักสำรวจ กระตุ้นโดยความอยากรู้อยากเห็น นี่เป็นคุณลักษณะเฉพาะของมนุษย์ ความอยากรู้อยากเห็นผลักดันให้นักสำรวจออกเดินทางเพื่อพิสูจน์ว่าโลกไม่แบน และสัญชาตญาณเดียวกันนั้นก็ผลักดันให้เราเดินทางสู่ดวงดาวต่างๆผ่านทางความคิด กระตุ้นให้เราอยากไปถึงที่นั่นในความเป็นจริง เมื่อใดก็ตามที่เราค้นพบก้าวกระโดดครั้งใหญ่ เช่นการเหยียบดวงจันทร์ เราได้ยกระดับมนุษยชาติ สร้างความปรองดองในหมู่ผู้คนและประเทศ นำไปสู่การค้นพบใหม่ๆและเทคโนโลยีใหม่ๆการเดินทางออกจากโลกต้องอาศัยความพยายามร่วมกัน ทุกคนควรมีส่วนร่วม เราต้องปลุกกระแสตื่นเต้นของยุคบุกเบิกการท่องอวกาศในทศวรรษ 1960 ให้ลุกโชติช่วงอีกครั้ง เทคโนโลยีใกล้จะพัฒนาไปถึงแล้ว ได้เวลาออกไปสำรวจระบบสุริยะอื่นๆเสียที การแผ่ขยายเป็นหนทางเดียวที่จะช่วยมนุษย์จากน้ำมือของพวกเราเอง ในคำกล่าวของสตีเฟน ฮอว์กิง เขาบอกว่ามนุษย์จำเป็นต้องเดินทางออกจากโลก ถ้ายังอยู่เราก็เสี่ยงกับการสูญพันธุ์ ภาพของวิทยาศาสตร์ในอนาคตที่เราคุ้นเคยกันดี ปรากฏอยู่ในซีรีส์แนวนิยายวิทยาศาสตร์เรื่อง Star Trek ไม่มีสัญญาณว่าพัฒนาการทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจะเชื่องช้าลงอย่างมากและหยุดนิ่งในอนาคตอันใกล้ ไม่ใช่ก่อนจะถึงยุค Star Trek ซึ่งอยู่ห่างออกไปเพียงประมาณ 350 ปีอย่างแน่นอน แต่อัตราการเติบโตคงไม่สามารถรักษาระดับเดียวกับปัจจุบันไปจนถึงสหัสวรรษหน้า กว่าจะถึงค.ศ. 2600 ประชากรโลกคงได้ยืนเบียดเสียดกันและปริมาณการบริโภคไฟฟ้าคงทำให้โลกร้อนเป็นลูกไฟ ถ้าคุณตั้งหนังสือที่ตีพิมพ์ใหม่เรียงทับกันเล่มต่อเล่มตามอัตราการผลิตในปัจจุบัน คุณต้องเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว 90 ไมล์ต่อชั่วโมงเพื่อไล่ให้ทันปลายสุดของตั้งหนังสือ แน่นอนค่ะกว่าจะถึงค.ศ. 2600 ผลงานศิลปะและวิทยาศาสตร์ชิ้นใหม่ๆจะอยู่ในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์มากกว่าหนังสือเล่มและกระดาษ เราจะพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกันอย่างไรในสหัสวรรษหน้า เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ตอบได้ยาก แม้แต่นักวิทยาศาสตร์ดังๆก็ยังหาคำตอบไม่ได้ อาจจะทำได้เพียงการทำนายอนาคต 100 ปีข้างหน้าได้ถูก แต่ส่วนช่วงเวลาที่เหลือของสหัสวรรษถือเป็นการคาดคะเนแบบกว้างๆเท่านั้น ความซับซ้อนอาจเพิ่มขึ้นในอัตราที่รวดเร็วทั้งในโลกชีวภาพและอิเล็กทรอนิกส์ เราสามารถพยากรณ์ได้อย่างค่อนข้างมั่นใจว่าเกือบทั้งหมดคงไม่เกิดขึ้นในช่วงไม่กี่ร้อยปีข้างหน้านี้ แต่ช่วงปลายของศตวรรษหน้า ถ้าโลกเรายังอยู่ถึงตอนนั้น ความเปลี่ยนแปลงจะเป็นรากฐานที่สำคัญมาก
ถ้าคุณชอบคลิปนี้แล้วอยากให้มีคลิปต่อๆไป อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหว